วัสดีครับ คาร์ไบโปรดักต์นะครับ อันนี้นำเสนออีกคันนะครับ รถคันนี้มาทำหุ้มเบาะเบาะแคปปูพื้นแบบพนักพิงครึ่งท่อนนะครับ รถคันนี้เป็นรถอีซูซุนะฮะ ปี สองพันยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ นี่นะเป็นเป็นโฉมเดียวกันทั้งหมดนะครับ เข้ามานี่ข้างหน้าเราทำหุ้มเบาะแบบสวม นี่ผมถ่ายให้ดูนะครับ สวมทับของเดิมนี่นะฮะ เราวิ่งเป็นตะเข็บคู่นะครับเย็บเป็นตะเข็บคู่ นะฮะ แล้วก็แยกเป็นส่วนนะครับ ส่วน แยกเป็นชิ้นส่วนคือข้างบนหัวหมอนตัวนั่งเนี่ยนะครับ แล้วเราสวมทับไป นะครับ สวมทับไป ของเดิมโดยไม่รื้อผ้าเดิมออก ฮะช่วยรักษาเบาะเดิมไว้นะครับ เบาะเดิมคืออย่างเดิมวันหนึ่งเราไม่ใช้นะฮะ ถอดออกทุกอย่างก็ยังเหมือนเดิมหมดทุกอย่าง ข้อดีของเราก็คือเราใช้ด้ายไนล่อนในการเย็บนะฮะ ฉะนั้น ความเหนียวทนนะฮะ รับประกันให้ สาม ปีเต็มในเรื่องของการปีแตก ส่วนที่สองนะครับ หนังเราใช้เป็นตัวหนา ตัวหนา หนึ่ง มิลเต็มประกบฟองน้ำ ห้า มิลลามิเนตด้วยผ้าทีคอร์ด คำว่าลามิเนตด้วยผ้าทีคอร์ดคือการซับในคือตัวนี้มีฟองน้ำ ห้า มิลแล้วก็ซับโดยการรีดด้วยความร้อนลงไปนะครับ ไม่ใช่เอาปะกาวธรรมดานะฮะเขาเรียกว่าลามิเนตคือการรีดด้วยความร้อนลงไป ฉะนั้นไม่ต้องห่วงเรื่องความ เหนียวทน เพราะว่าตัวหนังเนี่ยหนาทีหนึ่งแล้วเราก็ยังมีตัวผ้าซับอีกทีหนึ่งนะครับ ให้สังเกตตรงข้างหลังกระเป๋าหลังเนี่ยนะครับ ถ้าโดยทั่วๆไปก็จะเป็นตัวบางๆ พอบางๆปุ๊บใช้ไม่เท่าไหร่ก็จะปริกันหมดนะครับ ฉะนั้นนะฮะให้สบายใจได้ว่าเราพยายามใช้ให้คุ้มค่าเงินของท่านมากที่สุด หุ้มเบาะด้านหน้าเป็นแบบสวม นะสวมทับของเดิมนะครับ แล้วก็มาดูเบาะแคปนะครับ เบาะแคปของเราเนี่ยนะฮะ มีทั้งพนักพิงเต็มมีพนักพิงครึ่งท่อน อันนี้แบบพนักพิงครึ่งท่อน พนักพิงครึ่งท่อนเนี่ยเราจะใช้ตัวฟองน้ำที่ตัวที่นั่งตัวนี้ไม่ใช่เป็นฟองน้ำอัดนะครับ เป็นฟองน้ำฉีด ฟองน้ำฉีดคือฟองน้ำประเภทไหน ประเภทเดียวกับโรงงานที่ทำตัวเบาะข้างในเหลืองๆที่เป็นตัวโรงงานของประกอบรถยนต์นะฮะ เบาะเป็นอย่างนั้นเลยนะครับ ฟองน้ำฉีด ฉะนั้นฟองน้ำฉีดอายุการใช้งานนี่ได้เป็นสิบ สิบปีเลยนะครับ ก็เหมือนพอๆกับเบาะหน้ารถนะครับ ฉะนั้น ไม่ต้องห่วงว่าเอ๊ะใส่ของเราเนี่ยนะฮะจะมีมีปัญหาเรื่องฟองน้ำยุบตัว เสร็จแล้วก็มาดูเรื่องโครงสร้างนะครับ โครงสร้างเนี่ยฟองน้ำเสร็จเราก็ต้องมีโครงสร้าง โครงสร้างของเราเนี่ยนะครับ เราก็สามารถดูได้เราทำเป็นโครงเหล็กนะครับเนี่ยเปิดจากข้างหลังมาข้างหน้า โครงเหล็กคือแบบไหนนี่ครับ นี่ครับ เสร็จแล้วเรายิงสกรูนะฮะยึดเลยนี่ใส่เป็นบานพับนี่โครงเหล็กนะครับเนี่ยไปถึงโน่น นะครับ โครงเหล็กแล้วก็ใส่เป็น บานพับแล้วก็ยิงสกรูยึด เพราะว่าเบรกไม่ให้หล่นเลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะตัด ปัญหาเรื่องเบรกแล้วหล่นไปข้างหน้านี่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับฉะนั้นให้สบายใจได้ไม่ใช่ว่าแบบเป็นตั้งวางแล้วเกาะตีตุ๊กแกแล้วโครงไม้พอเลื่อนมาข้างหน้าเบาะก็ ขาก็แกว่งแกว่งนะฮะนั่งเสร็จแล้วก็โยกเบาะก็พังคันไหนก็คันนั้นแต่ถ้าอย่างนี้นะครับ ทีเดียวจบอยู่กันเป็นสิบ สิบปีเลยนะครับดึงก็เปิดจากหลังมาหน้าคันนี้มาพร้อมกับปูพื้นนะฮะนี่ตัวหนาสิบสามมิลนะครับ นะตัวหนาสิบสามมิลนี่ใช้กันทนๆเลยนะครับตัวที่บางลงมาก็มีเหมือนกันนะครับที่ร้านแต่ถ้าผมจะแนะนำก็คือเกรดตัว A แบบนี้คือใช้กันยาวๆนะครับนะรถทีเดินกว่าจะพอร์ตบทกันก็ <laughs> เหนื่อยๆกันทุกคนนะครับแต่ว่าผมจะคำนึงถึงว่าเฮ้ยถ้าเป็นของร้านคาร์ไบเรานี่เราจะให้ท่านคุ้มค่ามากที่สุดนะครับคุ้มค่าเงินที่ท่านเสียร้านเราอยู่ลาดพร้าวหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ซอยย่อยซอยเก้านะครับเป็นทั้งบ้านเป็นทั้งโรงงานนะฮะมาที่ร้านนี่ก็มาเลือกก็รอรับกันได้เลยนะครับหรือว่าโทรศัพท์มาคุยกันก่อนได้นะครับที่ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ เก้า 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 หก ศูนย์ ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ เก้า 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 หก ศูนย์ ทางร้านเรานี่นะฮะเป็นทั้งบ้านเป็นทั้งโรงงานเย็บด่วนกันมาได้เลยนะครับเลือกสีกันตามใจชอบกันเลยนะครับขอบคุณลูกค้านะครับยังไงติดต่อมาทางเบอร์โทรศัพท์นี้ ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ เก้า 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 หก ศูนย์ เป็นทั้งเบอร์โทรศัพท์เป็นทั้ง ไอ ดี ไลน์ นะครับขอบคุณลูกค้านะครับสวัสดีครับ